ที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับผู้ว่าราชการจังหวัดเดินหน้าขับเคลื่อนโครงการคนละครึ่ง พลัส กระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนแปดริ้วในงานนมัสการหลวงพ่อโสธรและงานประจำปีจังหวัดฉะเชิงเทรา ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานายสันติรังสิรุจิผู้ว่าราชการจังหวัดลงพื้นที่ไปพบปะพ่อค้าแม่ค้าในงานนมัสการหลวงพ่อโสธรและงานประจำปีพร้อมด้วยคลังจังหวัดเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทยและฝ่ายปกครอง เพื่อให้กำลังใจและเชิญชวนผู้ประกอบการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส เพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าและสร้างรายได้ให้กับประชาชน ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับได้บอกว่าโครงการนี้เนี่ยถือเป็นโอกาสดีของพี่น้องชาวแปดริ้วเลยแหละครับเนื่องจากจัดในช่วงงานนมัสการหลวงพ่อโสธรและงานประจำปีระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมถึง เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ซึ่งจะช่วยเพิ่มกำลังซื้อให้กับประชาชนขณะเดียวกันครับผู้ประกอบการก็สามารถสร้างยอดขายได้มากขึ้นอย่างชัดเจนด้วยโดยข้อมูลล่าสุดนะครับระยะเวลา สาม วันที่ผ่านมามียอดใช้จ่ายสะสมในจังหวัดกว่า ห้าสิบ ล้านบาทโดยแบ่งเป็นร้านอาหารเนี่ยกว่า ยี่สิบ ล้านบาทครับร้านค้าธงฟ้ากว่า สิบสาม ล้านบาทและร้านค้าทั่วไปเนี่ยนะกว่า สิบห้า ล้านบาทด้วยกันก็มีร้านค้าเข้าร่วมโครงการกว่า เก้าพัน ร้านค้า เรียกว่าสะท้อนความสำเร็จในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชนอย่างเป็นรูปธรรมครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดยังมีการเชิญชวนประชาชนและนักท่องเที่ยวนะครับที่มาร่วมงานนมัสการหลวงพ่อโสธรและงานประจำปีภายในงานมีการแสดงดนตรีบทเพลงพระราชนิพนธ์เพื่อถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพร้อมร้านค้ากว่า หนึ่งพัน ร้านค้าให้เลือกซื้อทั้งของกินของใช้และของเล่นโดยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับของร้านค้าภายในงานเนี่ยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส ด้วยครับประชาชนไปเที่ยวงานก็แหมใช้ช็อปได้เพลินเลยครับวันละสองร้อยบาท